วันนี้เรามีเกมมาให้ challenge เกมนี้ชื่อว่ารู้ไหมว่าเกณฑ์พูดอะไร
อ๋อ วิตามินซี
เออใช่
<laughs> เป็นคำตอบที่ สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
แก้ค่ะ
กาย
แล้วก็คนนี้ใคร
น้องเก่ง
น้องเกณฑ์วันนี้เรามีเกมมาให้ challenge น้องเกณฑ์น้องกายนะคะ
ใช่
เกมนี้ชื่อว่ารู้ไหมว่าเกณฑ์พูดอะไร <laughs> ต้องบอกก่อนเกณฑ์วัยสองขวบกว่าเนี่ยพูดได้แล้วแต่ว่าพูดแบบไม่ชัดไงทีนี้เนี่ยไอคนใกล้ๆตัวอย่างพ่อแม่เนี่ยบางคำก็ต้องเดา
คุณมา ใช่ ภาษาตัวเอง
นะ
R A G
แปลออกไหม
A B C
อ๋อ
D E F R A G U
อ่ะ <laughs> โอเควันนี้นะคะเราก็เลยจะ challenge
พอก่อน
น้องเกณฑ์น้องกายว่าเขารู้ไหมว่าน้องเกณฑ์พูดอะไรซึ่งเราจะมีคลิปเสียงทั้งหมดแปดคลิป
ใช่
คำถามมีแปดข้อหนูต้องตอบความหมายใกล้เคียงหรือว่าได้โอเคไหมไม่จำเป็นต้องเป๊ะถ้าตอบได้ป๊าป๊าออกมาจะถูกหนูดีดหนังยางไอ้นี่คล้องมือไว้ดีดอย่างนี้ออกมาจะดีดได้ดู
เฮ้ยไม่ต้องเด็ดฉันจะเด็ดเธอให้ดู
<laughs> อย่างนี้นะอ่ะป๊าป๊าลองดีดดูอย่าดีดแรงนะเว้ย
ดึงดึงให้สดงี้ อย่างงี้
<laughs> อ่าโอเคแต่ถ้าตอบผิดโดนป๊าม้า
อย่างงี้
ว่าเส้นไหนแค่ขอเส้นไหน
ดีดนะ เซตเล็กกับแรงนะแต่ว่าหนูสองคนจะมีตัวช่วยสองอย่างอย่างละสองครั้งหนึ่งก็คือป๊าป๊าหมาม้าบอกใบ้ว่ามันเกิดที่ไหน
คำที่พูดเออ
เช่นในรถในบ้านในอะไรนะคะตัวช่วยที่สอง ให้เกณฑ์อธิบายว่าเกณฑ์พูดว่าอะไรถามเกณฑ์ได้หนึ่งครั้งโอเคป่ะ
เกณฑ์มารู้
อ่ะเคลียร์นะเดี๋ยวมาเริ่มกัน
ขอแซวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เมื่อกี้กายแอบพูดว่าให้เกณฑ์อธิบายเกณฑ์จะพูดรู้เรื่องไหม
<laughs>
<laughs> ขนาดฟังในคลิปมันยังพูดไม่รู้เรื่อง
โอเคพร้อมเปล่าโจทย์ข้อแรกจะมาแล้วนะพร้อมไหมตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่าเราจะเปิดแค่สองครั้งโอเคไหมเดี๋ยวเราจะต่อเข้าบลูทูธเลยเตรียมตัวนะพร้อมไหม
อ๋อ
เงียบนะ
อ๋อ ดูการ์ตูนได้ไหม
ได้ไหม
ใช่ไหม
เป็นคำตอบสุดท้ายนะ
นั่งอยู่หน้าทีวีแน่นอนแน่นอน
ดูการ์ตูนได้ไหม
<laughs> ใครฟังออกบ้างไหมเพื่อนๆนะเล่นสนุกกันไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคำตอบแรกเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะยื่นมือกันมาไอเด็กๆดีด
เจ๊
เบาๆนะอ่ะโอเคโอเค
อ่าโอเคได้
โซเนียน
เจ็บเหมือนกันนะ
ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยโจทย์ของเราเนี่ยฮะ
มันง่ายอยู่ข้อเดียว
ง่ายอยู่ข้อเดียวอันนี้วอร์มนะ ข้อต่อมานะพอไหม
ไปกิน ฮะ
อ่ะ
เจนเกมปวดฉี่ว่ะ
อืมกินจนปวดฉี่แน่นอน
ป๊าป๊าเพิ่มเสียงอีกได้ไหมอ่ะ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหม ให้ฟังอีกสองรอบนะ
อ๋อ วิตามินซี วิตามินซี
เออใช่
<laughs> เป็นคำตอบสุดท้ายนะ
ไหนเกณฑ์พูดใหม่อีกที
ค่ะ
อ่ะ
สิพูดมา อ๋อ
<laughs> เป็นคำตอบที่
ถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> ทำไมเก่งจัง
เออแต่ตอนแรกตอนแรกกายทายว่าเกณฑ์
ก็ตอนแรกฟังฟังป๊าป๊า
ยื่นมือมา
เกณฑ์ปวดฉี่นะ
เออ
ไม่คือหนูตามเจ้ไงแต่ว่าตอนแรกหนูคิดวิตามินซี
อ่า อ่าดึงดึงดึงเจ๊เจ๊ดึงอย่างนี้ดิเออจะดึงดึงอย่างนี้
ป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้ยเจ็บมากเลย
อ่าอ่าอ่าโอเคถามถามต่อไป
เดี๋ยวเธอถึงจะฉันเอาคืนได้อยู่สองข้อจะบอกให้
พร้อมไหม พร้อมไหม
อืม
อันนี้ข้อที่สาม
กาแฟ กากากะ ฮะ กาแฟ กากากะ
ต้องตอบแล้วอ่ะใช้ตัวช่วยก็ได้อยู่นะยังมีตัวช่วย
อันเนี้ยไม่น่าได้เพราะว่าถ้าฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ตัวช่วยเปล่า
แล้วฉันเป็นคนอัดเอง ฉันก็งงเหมือนกัน
ไปกะกะกะ
ไอทีไอที
กาแฟ กากากะ ฮะ
ป้ามารู้ความหมายไหม
รู้
รู้ก็ฉันเป็นคนอัดเอง
อ่ะตอบ
สถานที่อยู่ที่ไหน
อ่ะใช้ตัวช่วยที่หนึ่งนะอ่าที่อยู่ในไหนอยู่ในห้องนั่งเล่นตอนนี้ตัวช่วยที่หนึ่งเหลือครั้งเดียวนะ
ถ้าไปกะกะกะคืออะไร
กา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 โกโก
อยู่ในห้องนั่งเล่น เธอเอาพูดหรือเอาคำที่มันจะสื่อความหมายได้
ก็คือใบใบว่าเกิดที่นั่งห้องนั่งเล่นน่ะก็เกิดที่ห้องนั่งเล่น
แต่ว่าคำตอบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะอันเนี้ยฮะ
ก็ไม่รู้ไง
เอ้ยเอาดีดีดี
อ่าอ่าอ่ามามาใบไปอ่ะ
อ่ะเกิดที่ห้องครัวเอาอิงตามคำตอบนะ
อ่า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 กีตาร์คำตอบ
เกิดที่ห้องครัว
ก็ไปกะกะกะ
ไอ้ฟังอีกที
เพื่อนเพื่อนล่ะ
รถไฟชักชักชัก
เพื่อนเพื่อนล่ะฟังออกกันไหม
อ่าอ่าอ่าทุกคนฟังอีกทีฟังอีกที
กาแฟ กากา
ข้าวผัดอะไรสักอย่างเนี่ยข้าวผัดข้าวผัดอะไรอะ
ฮะ
ยังมีเสียงแอนฮะอยู่เลย
มา มาม้ายังมีห้าอยู่เลย
อ่ะต้องตอบแล้ว
ข้าวผัดอะไรสักอย่าง
ตอบตอบ
ข้าวผัดอะไรสักอย่างนะ
ข้าวผัดอะไร
กาแฟ ดันดัน
เอาเอาตอบแล้วเร็ว
ตะกี้กันพูดว่า
เอา
หนึ่งสองสามไม่ตอบก็คือฟาวเลย อันนี้ก็จะใบเขาโชว์อยู่นั่นแหละอ่าหนึ่งสองสามตอบ
ข้าวผัดกะเพรา
ไม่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 
ถูกไหม
ปากาปา
ไม่ไม่
เอาอะไรเป็นคำตอบสุดท้ายเปล่าเอาไง
เต้นึกไม่ออกเหมือนกันตอน
กาปากาปา
นี่ข้าวผัดกะเพราต้องพูดอย่างนี้
อ่ะตอบมาแล้วข้าวผัดกะเพราเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ผิดค่ะเฉลยก่อน
ข้าวผัดกับงา
อ้าวลองฟังลองฟังดิ
โอ้โห คือเกณฑ์อะ
กาแฟ กากากะ
กับงาข้าวผัดกับงา
เอาแล้ว โอ้แล้วหนู
อ่ะยืดแขนมาผิด
มันเป็นเทคที่ไม่ดี
เมื่อกี้ใครทำ
โอ๊ย
ป๊าป๊าหนูงานนิดเดียวแล้วป๊าป๊าเอ้ยป๊าป๊าเบาๆด
เอาไว้ ป๊าป๊า
ี
อ่ามาต่อข้อต่อไปข้อที่สี่พร้อมไหม
ปา
พร้อม
กากากูเกเอ
เกณฑ์ทำการบ้านเสร็จแล้ว
เออ
เป็นคำตอบสุดท้าย
เกณฑ์เกณฑ์ทำการบ้านเสร็จแล้ว
นี่นี่ฟังแค่ครั้งเดียวก็พอเลยเหรอโอ้
อืม
โอ้เก่งนะ
อ่ะ
เกณฑ์ทำการบ้านเสร็จแล้ว
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
เออเกณฑ์เกณฑ์ทำกันบ้านเสร็จแล้ว
ไปไปดีหนูแรง
โอ้โหเจ็บเจ็บ
ป้าดีหนูแรงนะ
ป๊าป๊า
สูงสูง อะไรสูงสูงดิเพราะเวลาป้าป้าทำกลับอยู่แล้วป้าดีดเลยเออ
เอ อ
ข้อดีห้าพร้อมไหม
ตอน ตอนนี้เจ๊เกสทายถูกด้วยสามแล้วนะผิดหนึ่ง
เอออ่ะ
มา
มา ตามามากิน
เอาใหม่อีกทีดิ
อีกทีนะ
มากิน
ต้องตอบแล้วมาปรึกษากันใช้ตัวช่วยไหม
เกมนี้นะคะเป็นเกมวัดว่าตัวเองเนี่ยมีความสนิทสนมกับน้องมากแค่ไหน
นี่ ป๊าป๊า งงเลยเนี้ยไม่รู้ว่าพูดว่าอะไร
เกนเกน
ถามไหมถามน้องเปล่า
เกณฑ์มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่าถามแล้วใช้ตัวช่วยหนึ่งนะเกณฑ์เกณฑ์พูดว่าอะไรลูก
มากิน
ไหนลองพูดใหม่อีกทีหนึ่ง
เกณฑ์พูดว่าอะไร
อ่าอ่ามากันมากิน
ไม่ช่วย
อ่ะอ่ะตอบอีกทียังไงนะ
พูดอีกทีสิ
อ่ามากันมากิน
ยังไม่รู้อยู่ดิ
เอาใหม่ได้ไหม
ต้องตอบแล้ว
กั้นมากิน
ต้องตอบแล้ว
อ่า มากันมากิน
มั่ว ยิ่งเพี้ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
ต้องตอบแล้วหนึ่งสองสามตอบ
อ่า
มันพูดหรือเปล่า
อ่ามากันมากะมา
อ๋อรู้แล้วอามากามากินเออใช่อันนี้แน่นอน
มากิน
อ่าเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ผิดเฉลยก่อน
เอาปากกานกฮูกมาจิ้ม
อ่าฟัง
อ่ามากะอ่ามากินมากิน
ปากกานกฮูกคือ
ปากกานกฮูกที่เป็น
ปากกาอ่านหนังอ่านหนังสือได้จิ้มที่หนังสือแล้วมันจะพูด
ปากกาที่อ่านสองภาษา
มากิน
อ่าดูดูฟัง
อ๋อ
มากิน
เมื่อกี้ป๊าป๊ายังไม่รู้เลยว่าลืมยื่นแขนมาเร็วๆ
อย่าดีดเยอะป้าป้า
ให้มามาทำ
มาเดี๋ยวเร็วๆอู้ทำไมดีเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิป๊าป๊ามันบวมขึ้นมาเลยอ่ะ
เอาจ้ะก็อย่างนี้แหละ อ่ะโจทย์ข้อต่อไปข้อที่เท่าไหร่หกพร้อมไหม
อืม เอาใหม่ดิ
อยากให้กล้องจับหน้าเกสจังเลยอ่ะ
เออเออเอาเอาไว้
เกสช่วยทำหน้าหัวใส่กล้องนะ
จะใช้ตัวช่วยไหมเหลืออย่างนาทีเหลือสองข้อเองอ่ะ
เอาใช้
อ่ะใช้อันไหน
ใช้ถามป๊าป๊า
เกณฑ์พูดว่าอะไร
ฮะ
ถามป๊าป๊า
ถามป๊าป๊ามันเกิดที่ไหนวะป๊าป๊างงเหมือนกันมันพูดว่าอะไรป๊ายังไม่รู้เลยรู้ไหมว่ามันพูดว่าอะไร พูดว่าอะไรยังไม่รู้
อ่ะใหม่
อยากไปกินเยลลี่แล้วอยากไปทำเยลลี่แล้ว
ตอบเลยป่ะ
เอาใหม่ดิมาม่าก็เริ่มเพี้ยนแล้ว เออพอเกณฑ์พูดประโยคนี้เนี่ย ขอให้เกณฑ์เงียบก่อน
เจนเจน มานี่มามานี่ คือมาม่าก็ไม่รู้อ่ะว่าตอบว่าอะไร
ไม่มาม่ารู้ตั้งแต่ตอนต้นแต่ว่าทำไมพอเกณฑ์ฟังประโยคเกณฑ์แล้วมันเออมันเป็นอันนี้ป่าวะ
แต่ว่า เอ้ามีอย่างงี้ด้วยเหรอ
ก็
มาม่ารู้มาม่าก็ตอบไปเลยเออมันเกิดที่ไหน
เกณฑ์น่ะไปทำเยลลี่กับหมาม่าใช่ไหมแล้วแบบเกณฑ์ก็จะพูดว่าแบบ
เดี๋ยวขอดูไฟล์ original ก่อนว่าถ่ายกี่โมง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า
มีไม่มั่นใจด้วยเหรอ
เกณฑ์น่ะไปทำเยลลี่แล้ว
มาฟังนะอันนี้แถมไปด้วยให้ให้เกณฑ์เป็นคนพูดอธิบายอ่ะ อ่าเกณฑ์พูดว่าอะไร <laughs> เกณฑ์เยอะยังไม่รู้ว่าเกณฑ์พูดว่าอะไรอ่ะตอบมาว่า
เจนอยากไปทำเยลลี่แล้ว
มาม่าเฉลย
คือตอนแรกอะมาม่าฟังเข้าใจว่าเกณฑ์จะไปโรงเรียนแล้ว
เข้าใจว่า
แล้วไม่คิดถึงคำนี้แต่พอเกณฑ์พูดว่าจะไปทำเยลลี่แล้วอะมาม่าก็เลยแบบ
แต่จริงๆไม่ใช่ มันใช่เลย
เออมันคลับคล้ายคลับคาก็เลยไปดู
วันนั้น ว่าเวลาเกิดเมื่อไหร่
ดูว่าเวลามันเกิดกี่โมงสรุปว่ามันเกิดตอนบ่ายสามเกือบเกือบบ่ายสี่
แสดงว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่ มันเป็นทำเยลลี่จริงๆ
อ๋อ อ่ะเธอว่าตอบถูก
เห็นไหมล่ะ
เก่ง
คนเฉลยคนที่อยู่คุกคีกันก็ยังแบบว่าจะผิดเลยป๊าป๊าอย่ามาโยง
อ่ะ อ่ะ
เอ้ยป๊าป๊านี่ทุกคนดู
อ่ะอ่ะกาย
ที่ป๊าป๊าทำมันนูนขึ้นมาเลย
โอ้ทำไมเบา
เอามาของป๊าป๊ากิน
อ่ะ ดีดไปแล้วไอ้กายดีดไปแล้วไอ้กายไอ้กายมันดีดไปแล้วเกต
ป้าดูดิบวม
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าทำ
อ่ะ
ทำแค่เจ็บ
ลูกแบบบวมหมด
โอเคข้อต่อไปฟังนะพร้อมไหม
อืม อะไรไม่ใส่อะไรไม่เป็นสักอย่าง
เกณฑ์ยังใส่กระปุกทำไม่เป็น
ตอบว่าจะตัวช่วยไหม
เอาเปิดใหม่อีกทีได้ไหมขอแบบเงียบๆ
ตัวช่วยหมดยัง
ไม่รู้
หมดแล้วตัวช่วยหมดแล้วอ่าต้องตอบละ
เจนเจนใส่อะไรไม่เป็น
ไอ้ไอ้เปิดอีกที
เจน อ๋อเจนเจนใส่ถุงเท้าไม่เป็น
<laughs> ตอบว่า
เจนเจนใส่ถุงเท้าไม่เป็น
เป็นคำตอบสุดท้ายนะอย่าเปลี่ยนอีกไหมปรึกษากันก่อน
อืม ไม่เป็นไร
นะเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
<laughs> เออเก่งว่ะ
อ๋อ
ข้อสุดท้ายละ
ข้อสุดท้ายสามที
สามทีเลยเหรออ่ะหนึ่งสองสาม พร้อม
เกณฑ์ไปเดินเล่นเกณฑ์อยาก
เจนไปเดินเล่น
อ่าฟังฟังฟัง
เกณฑ์อยากกินเยลลี่หรือว่าเกณฑ์
ต้องตอบแล้วหนึ่งสองสามอ่าปรึกษากันใช่ไหม
อยากไปเดินเล่น
เจนอยากไปเดินเล่นเพราะว่ามันไม่มีคำว่ายี่
เขียนอยากไปเดินเล่นเขียนอยากไปเดินเล่นไหมครับตอบสุดท้ายนะสุดท้ายเฉลย
คำตอบที่ถูกต้องคือ เกณฑ์อยากไปเซเว่น
เอ้ยเซเว่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เกณฑ์อยากไปเซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น เอาใหม่
เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> มา
อ่ะแต่ว่ามันเดินเล่นเหมือนกันนี่
ไม่เกี่ยวเลยมา
ป้าอย่าดีดแรง
อ่าอ่าอะไรอ่ะทำแค่นี้เหรอ
เออ
มันเจ็บ
อ่า โอเคก็ถือว่าเป็นความบันเทิงตอบได้กันบ้างหรือเปล่าคิดว่าหลายๆคนอ่ะที่ไม่ได้คุกคีกับเกณฑ์อ่ะนี่เราคุกคีกันเนาะถึงแบบพอรู้พอเดาออกใช่ไหมแต่จริงๆถ้าแบบให้พี่ไอซ์ตอบพี่ไอซ์ตอบได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
นี่
อ่ะโอเควันนี้ก็เพลิดเพลินกันพอสมควรนะคะใครชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะหรืออยากให้ทำเกมอะไรนะคะอยากทำคลิปอะไรก็บอกมาวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย